เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน แก๊งอีกุ๊กไก่ฝังพระ ฝังเสร็จแล้วขุดขึ้นมาอวดอิทธิฤทธิ์ให้คนคิดว่ามีตาทิพย์จากนั้นสร้างวัตถุมงคลขาย เรียกแขกมากราบไหว้พระปลอม แล้วขายดอกไม้ธูปเทียนเป็นระบบ แพรรี่ขำแก๊งพระปลอมจอมลวงโลก อีกุ๊กไก่จอมโกหกนั่งโยกหัว ร่วมมือกับพวกชาวบ้านรับรองชัวร์แบ่งกันฝังกระจายทั่วทั้งอำเภอ มันทำกันเป็นขบวนชวนกันคิด เขาเรียกโจรมาผูกมิตรยามคนเผลอ สมัยก่อนก็เคยมีนะพวกเธอ คำชะโนดคนละเมอเปรตตัวปลอม ไปกราบไหว้ไอ้คนที่สื่อสารเปรต สรุปแล้วคนร้องเอ็ดเปรตตัวผอม เอาไม้ยาวมาต่อขาไอ้ปากมอม กางแขนยาวผ้าพันอ้อมรอบร่างกาย นี่เหมือนกันอีห่านกุ๊กอีนรก แกล้งบวชเรียนอีซกมกอีฉิบหาย พี่ชายมึงตัวต้นคิดไอ้พระควาย สมรู้ร่วมคิดกับน้องชายเล่นให้เนียน จัดการหาพระปลอมปลอมหลอมมาใหม่ เข้ากรุงเทพเหล็กหลอมไฟเท้าถึงเสียน ขนใส่ลังนั่งรถทัวร์ไอ้พวกเกรียน แผนชั่วร้ายไปบวชเรียนหากำไร วัตถุมงคลต้องมาแล้วต้องจัดสร้าง พระตาทิพย์ลือทั้งบางไม่สงสัย เห็นทะลุปฐพีฤทธิ์ภายใน อีห่านกุ๊กขุดเข้าไปขุดจนเจอ คนร่ำลือไม่ตรวจสอบเสือกนอบนบ เอางี้มึงให้เรื่องจบกูเสนอ เอาสิ่งของใส่ในกล่องทำภาพเบลอ ให้อีกุ๊กมันนั่งเพ้อพูดทำนาย กล้าไหมมึงอีนรกสกปรก เก่งมากนักเหล่าแม่ยกและสหาย มึงพิสูจน์พระตาทิพย์ตามสบาย เด็กแปดเดือนเขาอยู่ไหนไปตามที แม่มันบอกว่าลูกหายตายหรืออยู่ อ้าวอีกุ๊กมึงคงรู้มึงอย่าหนี กองสอบสวนกรมตำรวจไม่ต้องมี ยุบแม่งเลยมัญจาคีรีไม่มีภัย เพราะอีกุ๊กมันปกเกล้าปกกระหม่อม อรหันต์แบบอ่อนซ้อมอีฉิบหาย เสือกขี่กล้วยเข้านิพพานเกาะผู้ชาย เล่นน้ำตกใช้ซันไลท์ถูไถตัว เอาไหมละเกมใส่กล่องทายสิ่งของ ไปให้สุดพระผิวผ่องใกล้เป็นขรัว ค่าวัตถุอัปมงคลรับรัวรัว เข้าบัญชีอิ่มทุกตัวชั่วยกรัง เรื่องการสร้างความศรัทธาอย่าบ้ามาก พละห้าใช่เรื่องยากหรือสิ้นหวัง หนึ่งสติใช้ควบคุมทุกกำลัง สองศรัทธาอย่าบ้าคลั่งหวังเกินเบอร์ สามปัญญาใช่เจ้านายช่องเวิร์กพอยต์แต่ใช้ฟันจนเลือดย้อยจนหายเซ่อใช้คานแรงต้านศรัทธาเหมือนสองเกลอคอยฉุดรั้งชักกะเย่อจนสมดุลไอ้ชาวบ้านที่ออกมาด่าแพรรี่ด่าพี่หนุ่มบอกอัปรีศาสตร์กระสุนแผ่นกระดาษที่มึงเขียนไม่ลงทุนใช้ลายมือแก๊งต้มตุ๋นลายมือเดียวมึงลงทุนแบ่งกันเขียนด้วยอีดอกให้คนเขาแยกไม่ออกอีตกเขียวกูดูป้ายที่มึงถือชั่วจริงเจียวเข้านิพพานลายมือเดียวทุกๆใบ มาบัดนี้มีการตรวจหาคาร์บอนพระที่ขุดดินหลุดร่อนมาจากไหน ท่าพระจันทร์ไงล่ะคะจะที่ใด เผลอเผลอแม่งกวัดใส่ไหตลาดโรงเกลือ ปิดวาจาหาสวรรค์หรืออีกุ๊กงานลุยไฟมึงมาบุกกูจะเชื่อเหาะขึ้นฟ้าปาฏิหาริย์สากกระเบือเอาสิมึงใครเป็นเหยื่อมึงลุยไฟ ไปลุยเลยกับอาจารย์ที่คลานกราบด้วยฤทธิเดชที่ซึมซาบเข้าลำไส้จะปกป้องเหล่าศิษยาสมองควายเอาเลยมึงไร้ความตายไก่รับรองงานงานนี้พี่แพรรี่ทิดไพรวันอ้าปากกว้างหัวเราะลั่นเฉลิมฉลองปเรียนเก้าชาวปัญญาท้าประลองอีกคิวซังยังยกย่องร้องชัยโยเปิดวาจามาท้าสู้สิอีกุ๊กอยากจะฟังเรื่องสนุกพระกี่โหล ขุดเจอที่บ้านของใครพุทโธสังโฆ ตำรวจจ๋าอย่ามัวโง่ปล่อยแม่งไป แม่งร่วมกันกับอีกุ๊กหลอกลวงชาติใช้ศรัทธาจนอุบาทอีดาวไถ ไถเงินทองของพี่น้องประชาไทยสใจกูพระสร้างใหม่ห้าร้อยปี จบตอน แก๊งอีกุ๊กไก่ฝังพระฝังเสร็จแล้วขุดขึ้นมาอวดอิทธิฤทธิ์ให้คนคิดว่ามีตาทิพย์จากนั้นสร้างวัตถุมงคลขาย เรียกแขกมากราบไหว้พระปลอมแล้วขายดอกไม้ธูปเทียนเป็นระบบ ทิศเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี